ไม่มีการแบ่งกั้นระหว่างพระเจ้ากับคุณอีกต่อไป คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions Abiding in Christ ใกล้ชิดสนิทพระคริสต์
วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ไม่มีสิ่งใดกั้นเรากับพระเจ้าอีกต่อไป ลูกาบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ สี่สิบห้า ดวงอาทิตย์มืดไป ม่านในพระวิหารก็ขาดตรงกลาง
ม่านสูงจากเพดานถึงพื้น จากผนังสู่ผนังอีกด้าน ม่านแบ่งพลับพลาระหว่างวิสุทธิสถานกับอภิสุทธิสถานในวิหาร วิหารของโซโลมอนมีความสูง สามสิบ ศอก ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมหนึ่งพงศ์กษัตริย์ บทที่ หก ข้อ สอง แต่เฮโรดเพิ่มความสูงขึ้นเป็น สี่สิบ ศอก ตามการเขียนของโจเซฟัส นักประวัติศาสตร์ในศตวรรษแรก ดังนั้นขึ้นอยู่กับมาตรฐานที่คุณใช้ในการแปลงหน่วยศอกเป็นหน่วยฟุต ยังไม่มีความแน่นอนว่าศอกมีค่าเทียบเท่ากับเท่าไหร่ในหน่วยฟุตและนิ้ว ม่านนี้มีความสูงระหว่าง หกสิบ ถึง เก้าสิบ ฟุต สิ่งสำคัญคือ ม่านในพระวิหารขาดออกเป็นสองท่อนตั้งแต่บนตลอดล่าง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อ ห้าสิบเอ็ด และพระธรรมมาระโกบทที่ สิบห้า ข้อ สามสิบแปด ไม่มีมนุษย์คนใดสามารถฉีกม่านให้ขาดในลักษณะนี้ได้ พระเจ้าเป็นผู้ฉีกขาดม่านนั้นอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีนัยยะสำคัญอีกอย่าง คือในขณะที่ม่านถูกฉีกขาดตรงกลางนั้น เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ หนึ่งถึงเก้า บอกเราว่าม่านนั้นกั้นพื้นที่อภิสุทธิสถาน ซึ่งเป็นที่ทรงสถิตของพระเจ้าออกจากวิสุทธิสถาน ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ การกั้นนี้มีความหมายว่า มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้าเพราะความบาป ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ ห้าสิบเก้า ข้อ หนึ่งถึงสอง เฉพาะมหาปุโรหิตเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตให้ผ่านม่านนี้เข้าไปได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมอพยพบทที่ สามสิบ ข้อ สิบ และพระธรรมฮีบรูบทที่ เก้า ข้อ เจ็ด สิ่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของการที่พระเมสสิยาได้เข้าสู่การทรงสถิตของพระเจ้าเพื่อเรา และทำการลบมลทินบาปให้กับเรา ในขณะที่พระเยซูคริสต์ทรงสิ้นพระชนม์ ม่านถูกฉีกเป็นสองส่วน แสดงให้เห็นว่าการเสียสละได้เกิดขึ้นแล้ว และไม่มีการแบ่งกั้นระหว่างพระเจ้ากับคุณอีกต่อไป พระเยซูเป็นผู้ทำให้ม่านฉีกออกเป็นสองท่อน คือโดยพระกายของพระองค์เอง ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบ และเปิดทางสู่พระบิดาผ่านพระองค์ ซึ่งเป็นวิธีที่ชีวิตของคุณกำลังดำเนินอยู่ในทุกวันนี้ จงชื่นชมยินดีในสิ่งนี้ วันนี้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ คุณสามารถเข้าหาพระเจ้าพระบิดาได้ โดยไม่มีสิ่งใดกั้นขวางอีกต่อไป ขอบคุณพระเจ้า
มนุษย์ถูกแยกออกจากพระเจ้าเพราะความบาป วันนี้โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ คุณสามารถเข้าหาพระเจ้าพระบิดาได้ โดยไม่มีสิ่งใดกั้นขวางอีกต่อไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่ลูกสามารถเข้าหาพระเจ้าได้ โดยไม่มีสิ่งใดกั้นขวางลูกอีกต่อไป ลูกขอดำเนินชีวิตใกล้ชิดติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน